ก็สี่สิบบาทนะครับ
นะครับ ท่านเจ้าของรถอีซูซุหมายเลขทะเบียนบใบไม้ทอทงแปดแปดแปดหนึ่งศรีสะเกษนะครับขอ
อ่าอีกหนึ่งกิโลบอกงั้นครับ น้องชัด
ความอนุเคราะห์ท่านนะครับได้เลื่อนรถของท่านออกก่อนนะครับอีกสักครู่หนึ่ง
อ่าถึงแล้วถึงแล้วอ่า อันนี้เอาไว้เป็นกิโลกิโล
เราจะเข้าสู่ ช่วงพิธีเปิดงานเทศกาลผลไม้อย่างเป็นทางการนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้เนาะ
ขอบคุณนะครับ ท่านผู้มีอุปการะคุณนะครับจากอำเภอ
เรา เราได้ได้เอ่ยถึงว่า งานเทศกาลของดี
อุทุมพรพิสัยนะครับ
เทศกาลผลไม้และของดีศรีขุนหาญของเราครั้งที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะคะก็จะมีความยิ่งใหญ่เพิ่มขึ้นทุกปีเนาะ
มาเที่ยวงานนะครับ ครับทานลำไยแล้วได้กุศลด้วยอ่าหนึ่งกิโลอ่าคุณพี่
ใช่ครับ
อ่าหนึ่งกิโลครับ
ซึ่งอย่างปีนี้นะครับเราจะเห็นว่า
ผมขอบคุณครับ
พี่น้องในอำเภอขุนหาญของเรานะครับ
กิโลละสี่สิบบาท
ที่เป็นเกษตรกรชาวสวนไม่เฉพาะสวนทุเรียนนะครับ
น้องทำ
มีทั้ง
น้องทำช่อง YouTube นะคะ
สวนเงาะสวนลำไยสวน
ครับด้านหลังครับ
รับแล
สตอ
อ่า
สตูดิ
มังคุด
ขออนุญาต
โอ
ละมุดมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
ได้ได้ได้เยอะกว่าพี่พี่เพิ่งเป็นน้องใหม่
นำมาหมด
ฟักแฟงแตงโมได้ไหมชัยโยต้องโหมวิ่งด้วยนะ
โอ้ย
ถ้าถ้าเข้า
นะคะ
นะครับ
มาดูคลิปพี่ก็เข้าไปติดตามน้องได้นะคะน้องๆวัยรุ่น
วันนี้นะคะทุกท่านคะ เราไม่ใช่เพียงแค่มาในเรื่องของผลไม้ของดีศรีขุนหาญ
รับแลสตูดิโอทำทำเกี่ยวกับแนวไหนจ๊ะ
อ่าสนใจหน่อไม้
เท่านั้น ยังมีของดีของขุนหาญอีกทุกท่านมองไปเห็นริ้วธงอันสวยงามตรงนั้น
แนวเล่าแนวเล่าปีเหรอ
นั่นคือ
อ๋อให้ความรู้ด้วยเนาะ
รำวงย้อนยุคนะครับขุนหาญคาลิปโซ
อ๋อครับ อาชิมได้นะครับ เจ้าของสวนมาเองมานี่มาคั้นน้ำอ้อยนะครับให้ทานนะครับ
ซึ่งสร้าง ความภาคภูมิใจให้กับพวกเราชาวขุนหาญนะครับ ออกไปทำการแสดงทั้ง
ครัวเรือนนะครับโคกหนองนานครับแปลงของคุณพี่บำรุงนะครับเลิศศรีครับ
ในจังหวัดและต่างจังหวัด นะครับเป็นที่ได้รับความนิยมชมชอบเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ครับกำธรใต้นะครับอำเภอขุนหาญของเรา เอาช่างให้หน่อย
และนอกจากนั้นก็ยังมีหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์
สามกิโลป่ะ
นะครับที่นำมาจัดแสดงและจัดจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจในวันนี้ด้วยนะครับไม่เฉพาะวันนี้เรามีงานตั้งแต่
ครับ
จน
ถึงวันที่
กระทั่ง
สิบ กรกฎาคมนะครับ
อ๋อนี่แหละกลุ่มเดียวกัน
ก็คงจะเป็นช่วงเวลาที่ทุกทุกท่านจะได้
เข้าไปดูได้จะโพสต์เกี่ยวกับพวกนี้
ร่วมชมช็อปชิม
แล้วก็มีบ้าบ้าบอๆเป็นบางครั้ง
ดื่มด่ำกับ ความประทับใจ
คลิปสั้น
สำหรับผลไม้ของดีศรีขุนหาญนะคะ
ครับขออนุญาตนะครับได้นำเรียนกำหนดการ
จำได้ไหม
อ่าอีกกิโลหนึ่ง
พิธีเปิด งานเทศกาลผลไม้และของดีศรีขุนหาญประจำปี
ใส่หรือยัง
เหรอ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เออ เพื่อน
ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้นะครับ ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะครับท่านประธานในพิธีซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่าน
อ่าถอนตังก่อน
ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ
เป็นร้อย
คนสวยได้อะไรคะ
ทุกท่านนั้นไปร่วมต้อนรับ ท่านประธานในพิธีที่บริเวณ
น้ำอ้อย โอ
ซุ้มประตูหลวงหาญทางด้านทิศเหนือนะ
้
อันนี้กี่กิโล
ครับท่านประธานท่านจะ มารอที่มายืน
ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษแล้วนะคะ เมื่อท่านประธานมาถึงซุ้มหลวงหารซุ้มประตูหลวงหารแล้ว
เราก็จะมีขบวนต้อนรับและเชิญท่านประธานนั้น
อ่า ถุงละกิโล
มาอย่างบริเวณสถานที่บริเวณเปิดงานในวันนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้นะครับ
ครับบุญนี่ทานแล้วได้บุญด้วยนะครับ
ได้รับการประสานงาน
อ่าเพราะว่า
นะครับได้รับการประสานว่า
รายได้นี่จะไปสมทบ
ท่านประธานในพิธีนะครับได้เดินทางตัวอำเภอไพรบึงแล้วอีกสักครู่นะครับท่านก็จะมาถึงช่วงนี้ขอประชาสัมพันธ์
เอาหนึ่งกิโล อ่าหลัง อ่า
เรา